พี่หนิงปณิตานะคะที่ล่าสุดเนี่ยสายตรงมาจากเกาหลีใต้เลยนะคะโดยบอกว่ายังไม่พร้อมเคลียร์ดราม่าเรื่องบ้านแตกค่ะ ตกเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงต้อนรับวันแห่งความรักสุดๆนะคะสำหรับนางร้ายตัวแม่พี่หนิงปณิตาที่โดนเมาส์ข่าวใหญ่เข้าข่ายอักษรย่อนางร้ายหน้าเหวี่ยงขนเสื้อผ้าออกจากบ้านสามีตามรอยรักร้าวขาเตียงหักก็ยังไม่ทันจะได้เคลียร์นะคะล่าสุดสาวหนิงก็พาลูกสาวไปเที่ยวที่เกาหลีใต้แบบไร้เงาคุณสามีอีกด้วยค่ะงานนี้เธอก็เลยสายตรงจากเกาหลีใต้มาเลยนะคะบอกว่าเดี๋ยวกลับไปแล้วจะเคลียร์ขอหนิงตั้งใจอ่านข่าวอ่านรายละเอียดต่างๆก่อนแต่ว่าก่อนบินมาเกาหลีหนิงไปออกงานมาหนิงก็ได้เคลียร์สิ่งต่างๆไปแล้วหนิงก็ตอบไปแล้วให้สัมภาษณ์ไปแล้วทีหนึ่งก็คิดว่าสัมภาษณ์ตอนนู้นเนี่ยจะจบไปแล้วไม่คิดว่าจะมีอะไรเข้ามาอีกก็เดี๋ยวกลับไปค่อยเคลียร์เอาทีละอย่างเพราะว่าหนิงเชื่อว่าคนเราเนี่ยมันต้องมีอะไรประดังประเดเข้ามาแต่เราเลือกที่จะทำสิ่งที่สำคัญก่อนบางครั้งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น step รองๆไปแล้วมันก็ยังไม่ใช่เป้าโฟกัสของเราก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบค่ะ